สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่กินดีอยู่ดีนะครับ เคยไหมครับที่นอนหลับอยู่ดีๆตะคริวก็ถามหา ออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาอยู่ดีๆตะคริวก็มา ขนาดนั่งดูทีวีเฉยๆอยู่ที่บ้านก็เป็นตะคริวแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วเราจะทำยังไงไม่ให้เป็นตะคริวนะครับ วันนี้เรามีวิธีป้องกันและวิธีแก้อาการแบบง่ายๆมาบอกกัน แต่ก่อนจะไปฟังกันอย่าลืมกดติดตาม กดเตือน กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวัน ตะคริวเป็นอาการที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ เพราะแต่ละครั้งกว่ากล้ามเนื้อจะคลายก็ทำเอาเหงื่อแตกกันเลยทีเดียว ตะคริวคืออาการเกร็งหรือหดเกร็งที่ทำให้มีการปวดและเป็นก้อนแข็งของกล้ามเนื้อ ซึ่งจะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันโดยไม่สามารถบังคับได้ และมีอาการปวดหรือเจ็บกล้ามเนื้อบริเวณดังกล่าว โดยเกิดขึ้นกับกล้ามเนื้อส่วนใดของร่างกายก็ได้นะครับ และจะเกิดเพียงชั่วขณะ จากนั้นจึงทุเลาลงไปเอง ซึ่งกล้ามเนื้อที่เกิดตะคริวบ่อยที่สุดก็คือกล้ามเนื้อน่อง รองลงมาก็คือกล้ามเนื้อต้นขาทั้งด้านหน้าและด้านหลัง กล้ามเนื้อเท้า และกล้ามเนื้อหลัง ตะคริวมักพบบ่อยได้ในวัยกลางคนนะครับ และผู้สูงอายุ แต่พบว่าบางรายอาจสัมพันธ์กับการที่นั่งอยู่เป็นเวลานานๆ หรือมีการใช้กล้ามเนื้อส่วนนั้นมากเกินไป ซึ่งมีข้อมูลทางการแพทย์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับว่า กล้ามเนื้อทุกมัดของมนุษย์เกร็งและคลายตลอดทั้งวัน แต่การเกร็งมากจนเกินไปจนกล้ามเนื้อทำงานถึง 100% และไม่คลายตัว จึงทำให้เกิดอาการเป็นตะคริว นอกจากนี้การเป็นตะคริวยังสัมพันธ์กับภาวะต่างๆ เช่น การตั้งครรภ์ ภาวะขาดน้ำ กลุ่มโรคทางประสาทและกล้ามเนื้อ โรคต่อมไร้ท่อ หรือการรับประทานยาบางประเภท เช่น ยาขับปัสสาวะเป็นต้นครับ ตะคริวกับการออกกำลังกายนะครับ การเป็นตะคริวระหว่างการออกกำลังกายเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น ขาดน้ำ ความสมดุลของเกลือแร่ หรือการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ เนื่องจากระบบกลุ่มของเส้นประสาทจะสั่งการให้ร่างกายหดตัว เมื่อถูกกระตุ้นหรือออกกำลังกายมากเกินไป จึงทำให้เกิดเป็นตะคริว วิธีการเลี่ยงสำหรับผู้ที่เป็นตะคริวบ่อยๆ ระหว่างการออกกำลังกายนะครับ คือการออกกำลังกายกล้ามเนื้อเพียง 70% เช่นการวิ่งเหยาะๆวิ่งช้าๆ แทนการวิ่งแบบหักโหมจะช่วยให้ไม่เป็นตะคริวและไม่บาดเจ็บ เพราะฉะนั้นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนออกกำลังกายและไม่หักโหมจนเกินไป จะช่วยลดอัตราการเกิดเป็นตะคริวได้ครับ ตะคริวกับการนอนนะครับ หลายคนอาจเคยตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะการเจ็บปวดกล้ามเนื้อที่เกิดจากการเป็นตะคริว ดังนั้นการรับมือกับอาการดังกล่าวคือการจัดท่าตัวเองนอนให้สบาย ผ่อนคลาย อาจใช้หมอนรองขาให้สูงจากเตียงประมาณ 10 เซนติเมตร หรือห่มผ้าให้ความอบอุ่นร่างกายอย่างเพียงพอตลอดทั้งคืน วิธีแก้อาการตะคริวนะครับ มีเทคนิคการดูแลกล้ามเนื้อบริเวณที่เกิดตะคริวมากมาย วันนี้เราได้ยกตัวอย่างวิธีง่ายๆ ที่สามารถทำเองได้มาฝากกันครับ อย่างแรกครับ การจัดท่าทางเพื่อยืดกล้ามเนื้อที่เป็นตะคริว ต้องทำอย่างนิ่มนวลแล้วจึงค่อยๆเพิ่มแรงยืดทีละน้อย จนสุดการเคลื่อนไหว ค้างไว้สักครู่จนกล้ามเนื้อคลายตัว แต่ไม่ควรยืดแบบรุนแรงหรือแบบเร็วเกินไป หรือแบบกระตุก เพราะจะทำให้กล้ามเนื้อหดเกร็งมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม ยกตัวอย่างเช่น วิธีการยืดกล้ามเนื้อกรณีเกิดตะคริวที่เนื้อน่อง เราสามารถใช้มือดันกดปลายเท้าค้างไว้เพียง 2-3 นาที จะช่วยให้อาการหดเกร็งผ่อนคลายลง ข้อที่ 2 ครับ การนวดที่กล้ามเนื้อ ควรสลับการยืดกล้ามเนื้อ เช่น การคลึงเบาๆที่กล้ามเนื้อบริเวณตะคริว 1-2 นาที สลับกับการยืดกล้ามเนื้อ 1-2 นาที จะช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัว แต่ไม่ควรบีบนวดอย่างรุนแรง เพราะจะเป็นการกระตุ้นให้กล้ามเนื้อหดเกร็งมากขึ้น ข้อที่ 3 ครับ การให้ความอบอุ่นหรือความร้อนแก่กล้ามเนื้อที่เป็นตะคริว กรณีที่เป็นตะคริวบ่อยครั้ง ควรใช้ความร้อนเข้าช่วย เช่น ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นบิดพอหมาด ประคบบริเวณที่เป็นตะคริว หรือใช้กระเป๋าน้ำร้อนห่อด้วยผ้าขนหนู 2 ชั้น ประคบประมาณ 30-30 นาที จะช่วยให้เลือดมาเลี้ยงกล้ามเนื้อ ลดอาการหดเกร็งได้ สำหรับการป้องกันการเกิดตะคริวนะครับ สามารถทำได้ด้วยการเตรียมความพร้อมของร่างกายให้แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอ บริโภคผักและผลไม้ ที่มีสารโพแทสเซียม แมกนีเซียม และแร่ธาตุต่างๆ เช่น กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม มะเขือเทศ ส้ม แคนตาลูป เป็นต้นนะครับ และนั่นก็เป็นวิธีแก้และป้องกันสำหรับอาการตะคริวในวันนี้ที่กินดีอยู่ดีเอามาบอกต่อกันนะครับสำหรับคลิปนี้กินดีอยู่ดีขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ